มาบุกโรงงาน ARB กัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ปีชาช่างฮะ
ปีชาช่างอันนี้เป็น EP ที่ 2 ของเรานะคะ
อ่า
EP ที่ 2 แล้วก็ต้องทวีความเดือดขึ้นไปค่ะวันนี้เราอยู่กันที่หน้าโรงงานนี้
อือหือ ARB
เป็นแบรนด์ที่หลายคนรู้จักอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกผู้นำด้านออฟโรดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ
อ่า อ่า
เขาไม่ได้มีแค่อุปกรณ์ออฟโรดนะ
ใช่ครับ
อุปกรณ์ camping
เขามี ปิ้ง
camping equipment เนอะแล้ววันนี้เรามีโอกาสดีมากเพราะเราได้มาเยี่ยมชมโรงงานเขานะคะ
ใช่เลย
ทุกคน เราจะมาดูลายผลิตสินค้าหลายตัวเลยนะคะ ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคน
อือฮึ อ่า เช่นอะไรบ้างเต็นท์หลังคาใช่ไหม
เต็นท์หลังคาตัวใหม่แล้วก็มีอีกนะคะก็คือ
อ่า
Earth Camper ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ ที่เป็นเทเลอร์ลากนะ
ครับ
ก็ผลิตที่นี่เหมือนกันนะคะ
อืม อ่า
ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในจะสนุกสนานแค่ไหนค่ะทุกคนแล้วก็มีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจให้พวกเราดูบ้างค่ะ
ครับ
ไปค่ะทุกคนเราไปบุกโรงงาน ARB นะคะ กับปรีชาis happy กันค่ะ
ก่อนจะเริ่มเข้าไปในโรงงานนะคะ เรามารู้จักแบรนด์ ARB กันก่อนค่ะ เขาเริ่มต้นในปี 1975 ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ 50 แล้วนะคะ ที่เขาเริ่มดำเนินธุรกิจมาค่ะ เริ่มต้นเนี่ยจากความหลงใหลในการรักการผจญภัยของเจ้าของแบรนด์อย่างคุณแอนโทนีโรนัลบาวนะคะ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์ ARB ด้วยค่ะ และเริ่มทำอุปกรณ์เนี่ยสำหรับรถ 4x4 จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ระดับโลกด้านอุปกรณ์ออฟโรดด้วยชื่อเสียงเรื่องของคุณภาพ ความปลอดภัยและก็ความทนทานที่เป็นไปตามมาตรฐานออสเตรเลียที่คนทั่วโลกไว้วางใจเลยค่ะสำหรับโรงงาน ARB ในประเทศไทยนะคะ เขาก็จะมีด้วยกัน 4 โรงงานค่ะทุกคน โดยโรงงานแรกเนี่ยเขาจะดูเรื่องของระบบ Protection ค่ะ เป็นการผลิตพวกของกันชนค่ะ มีระบบของ Laser Cutting นะคะ แล้วก็มีระบบ Powder Coating หรือการทำสีนั่นเองค่ะ โรงงานที่ 2 นะคะ ก็จะผลิตในเรื่องของส่วนช่วงล่างค่ะ โช้คแล้วก็ rack หลังคา ส่วนโรงงานที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของคลังสินค้าค่ะซึ่งเขาจะนำสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วจากโรงงาน 1 โรงงาน 2 และ 4 เนี่ยมาส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ เช่นออสเตรเลีย USA แล้วก็ภูมิภาคอื่นๆค่ะ ส่วนโรงงานสุดท้ายนะคะ โรงงานที่ 4 ก็เป็นโรงงานที่เราอยู่กันอยู่ตอนนี้นะคะ เขาจะดูในเรื่องของ rooftop เต็นท์ค่ะ แล้วก็ Earth Camper ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับโรงงาน ARB แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะเข้าไปดูการผลิตในโรงงานแล้วค่ะ สำหรับสายออฟโรด camping อย่างเจ้าปรีชานะคะ มาโรงงาน ARB รอบนี้เราขอเน้นไปที่2 Product ค่ะ นั่นก็คือตัว Rooftop Tent แบบไฟฟ้านะคะ รุ่น Altitude และก็ตัว Earth Camper นะคะ รถเทรลเลอร์รถบ้านที่หลายคนกำลังเฝ้ารอค่ะ
และข้างหลังสีนะคะก็คือเต็นท์ตัว Attitude นะคะทุกคนใครหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะในอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าวันนี้เรามาดูตัวจริงกัน ซึ่งเดี๋ยวใน EP หน้าของปรีชาช่างเนี่ยสีกับลิขิตก็จะพาทุกคนไปรีวิวเจ้า Attitude ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ
วันหนึ่งผลิตได้แค่2หลังนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากครับคือประกอบเป็นงาน craft ไปเลยครับ นี่แล้วเรามาดูกันในโครงสร้างของเป็นไฟเบอร์นะครับ สีอะไรเขาทำดีมาก แล้วก็ความแข็งแรงคือสุด เดี๋ยวตามมาดูตรงนี้นะครับ และในส่วนของเต็นท์เขาก็ test ระบบการน้ำหมดทุกอย่างนะครับ นี่เห็นไหมคือนี่เขาเอาน้ำเข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ test เลยว่ามันรั่วอะไรมันไหลยังไงมันระบายได้หรือเปล่านะครับ คือมันเป็นเต็นท์แบบเสียบแบตเตอรี่ปุ๊บแล้วก็เต็นท์กระดกเองแล้วก็ตัวนี้แหละฮะที่เป็นตัวที่คือเป็นตัวช่วยยกให้เต็นท์มันกระดกขึ้นไปนะครับ
แล้วในกรณีที่สมมติว่า ระบบไฟฟ้ามีปัญหาอาจจะเป็นรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถ manual ตัวเต็นท์ได้ไหมคะ
ในกรณีที่แบตหมดใช่ไหม
ใช่หรือแบบ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วค้าง
มันจะมี
ปิดไม่ได้
ระบบตรงนี้ครับ เราสามารถกดสลักปุ๊บแล้วก็มันจะลง
อัตโนมัติ
ใช่ใช่อันนี้จะเป็นไฟฟ้านะ
หลังจากที่ไฟกลับมาปกติ น้องก็จะสามารถขึ้นลงด้วยไฟฟ้าได้เหมือนเดิม
แต่อย่าลืมเสียบนะครับฟรี
อ๋อหมายถึงเสียบสลักกลับเข้าไป อันนี้คือการเปิดนะคะ smooth มากแล้วก็อย่างที่บอกว่าสมมุติว่าถ้าระบบไฟฟ้ามีปัญหาเขาก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จะทำให้เราสามารถ ดึงออกแล้วก็จัดการมันแบบ manual หลังจากที่ระบบไฟกลับมาปกติ ทุกอย่างก็ทำงานได้เหมือนเดิม ทุกคนคะดูนะคะ ก็จะมีแค่รางนี้นะ แล้วก็ ตัวขานี้แค่นี้เลยนะคะ ที่เป็นโครงเพราะนอกนั้นอ่ะเป็นผ้าใบหมดเลย ดังนั้นมันเลยทำให้ความพิเศษของเต็นท์นี้คือสามารถเปิดได้แบบ 360 องศาเลยเราสามารถมองวิวได้แบบรอบทิศเลย ถ้าเกิดเป็นตัวหลังคาแข็งเราที่มันเป็น hard case ที่มันเปิดขึ้นอย่างนี้นะคะมันจะมีด้านหนึ่งที่ทึบใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย จุกๆ จะเห็นวิวด้านไหนคือได้หมดเลย ไม่ต้องเลือกมุมในการจอดรถเหมือนที่เราทำอยู่ทุกครั้ง นี่นะคะ ก็คือการปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ทุกคนก็ปิดหน้าต่างปิดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ จะลงมาแบบนี้เลย หมดปัญหาในการพับเก็บแค่ตัวแรก product ตัวแรกเท่านั้นก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะ เพราะว่าเอาจริงมันขึ้นลงเร็วมากอย่างที่เห็นอะภายใน 1 นาทีเท่านั้นมาพร้อมกับ นี่ฟูกที่นอนเลยทุกคนมีตะคงตะข่ายนะคะ ระบบไฟนะคะ คือเขาเก็บเรียบร้อยไม่ได้โชว์งานระบบเลยนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็น ข้อต่ออะไรก็มีการหุ้มเรียบร้อย
สวัสดีครับพี่โต้งครับผม
ชื่อโต้งนะครับ ก็ดูในส่วนของเซลล์แล้วก็ marketing ของ ARB ประเทศไทย
โอ้โห เราเจอกับรุ่นใหญ่อยู่ทุกวันเลยครับ ถึงสำหรับวันนี้คือมีโปรแกรมอะไรบ้างครับ มี rooftop tent แล้วก็มีอะไรต่อครับพี่
เรามีตัวของ Earth Camper ครับผม Earth Camper
เราคือที่เป็นเทเลอร์ใช่ไหมฮะ
Trailer ครับผม
โอ้โห
อันนี้คือเต็มลำเลย process ทั้งหมดนี่ทำที่ประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ process สำคัญเลยอย่างชิ้นส่วนหลักเนาะอย่างตัวของแชสซีสซึ่งแชสซีสเนี่ยจริงๆบอกว่ามันเป็นชิ้นส่วนหลักที่ develop ได้ยากเนาะเหมือนกับรถคันหนึ่งเลยเหมือนกัน แล้วรวมกระทั่งในส่วนของการประกอบตั้งแต่ ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนออกมาเป็นรถทั้งคันเลย แล้วก็รวมในส่วนของเคสที่เป็น water leak ด้วยนะครับ ตอนนี้ในส่วนของตลาดไทยเนี่ยยังไม่ได้มีแผนขายในตลาดไทยเนาะเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าในตัวเนี้ยเราเริ่มขายส่งออกไปแล้วที่ออสเตรเลีย แล้วก็ในส่วนของ US นะครับถึงแม้โรงงานจะอยู่ในส่วนไทยใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ดำเนินการผลิตเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการของออสเตรเลียนะครับ
ครับผม
เพราะว่าทุก product เนี่ยก่อนที่จะผลิตเนี่ยเรามีการทดสอบเนาะแล้วก็การขอ Verify จากทางบริษัทแม่ที่ออสเตรเลีย ดังนั้นเนี่ยกระบวนการผลิตจึงไม่ต่างกับในส่วนที่ผลิตที่ออสเตรเลียเลย
ผู้บริโภคเราไม่ต้องแบบกังวลใจเลยว่าของแบรนด์ของ ARB แต่ผลิตไทยคือคุณภาพจะไม่เหมือนกัน
Same
นี่คือเราการันตีได้เลย
ของ ARB เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการทดสอบนะผลิตภัณฑ์นั้นทุกชิ้นส่วนเนี่ยมันมีการผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วมาตรฐานเดียวกับออสเตรเลีย ครับผมขอให้ผู้ใช้เนี่ยมั่นใจกับตรงนี้ได้เลย
ผมบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์จริงๆครับ คือเป็นเทรลเลอร์ที่ออฟโรดได้อะทุกคน
นี่ค่ะทุกคนและข้างหลังสิก็คือเจ้า Earth Camper ค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตมาบ้างแล้วนะ ซึ่งสิ่งคือหนึ่งในนั้นที่เห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันน่าโดนมาก แต่น้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 ตันนะคะ รวมทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งถ้าปรีชาลากเนี่ย ไม่รู้ว่าใครลากใครกันแน่นะคะ หน้าตาคือกระทัดรัดมากอะแล้วแบบสวยอะคือสีแบบสีใช่ละ ทุกคนและที่สำคัญอะคุณซื้ออันเนี้ยคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าได้โช้คที่สายออฟโรดรู้กันก็คือ Old Man Emu นะคะ ซึ่งตัวโช้คเนี้ยคือผลิตพิเศษเพื่อสำหรับตัว Earth Camper เลย
น้ำหนัก
ใช่
เราจะเริ่มจากตัวโครงตัวนี้ที่เราเรียกว่าแชสซีก่อนครับ ตัวแชสซีเนี่ยก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำเองเหมือนกัน ที่เราจะขึ้นงานดัด แล้วก็เราส่งไปเชื่อมที่โรงงาน2อีกทีหนึ่งที่โรงงาน2ก็จะมีเป็นวูดเชื่อมหรือเบเชื่อมตัวแชสซีนี้อยู่ครับหลังจากนั้นเราจะส่งแชสซีนี้ไปทำการชุบผิวภายนอกที่ซัพพลายเออร์ครับผมแล้วก็กลับมาประกอบภายในของเราอีกทีหนึ่งซึ่งตัวโครงแชสซีเนี่ยก็จะเป็นที่เราเรียกว่าเป็นโครงดีไซน์ single exoskeleton นะครับก็คือจะเป็นโครงดีไซน์ที่เป็นชิ้นชิ้นเดียวเลยครับผมไม่ได้มีชิ้นอื่นมาประกอบที่เป็นเหมือนของตัวรถยนต์ครับผม
นี่นะทุกคนเราหลังจากประกอบกันเสร็จนะฮะนี่เขาจะไปห้อง test น้ำนะครับทุกคนอยากเห็นเลยว่าน้ำมันแรงขนาดไหน นี่เห็นไหมเป็นสายยงสายยางนะครับคือระบบพร้อม
ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะในไทยตอนนี้
ยังไม่เปิดตัวครับ
อ๋อในไทยยังไม่มีราคาเปิดตัว
ยังครับยังครับ แต่ว่าถ้าจะเปิดตัวราคาเนี่ยจริงๆก็พอมีในใจแล้ว คิดว่าเราก็พยายามที่จะผลักดันให้ราคาเนี่ยมันอยู่ในบนพื้นฐานที่ไม่แตกต่างกับออสเตรเลียมาก
กี่หลักคะกี่หลัก
เราก็ต้องเป็นหลัก หลักขึ้นอยู่แล้ว
7 หลักนะคะทุกคน ซื้ออันนี้ไม่ต้องซื้อบ้านแล้ว
เราเห็นตั้งแต่ต้นน้ำคือการประกอบเลยนะฮะแล้วแต่คัสซีแล้วก็เป็นไฟเบอร์กลาสมาทำเป็นผนังแล้วก็built-in ตัวเป็นภายในนะครับ นี่แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ มันเทเลอร์ออกรูปทรงคล้ายรูปไข่นะทุกคน นี่ผมบอกเลย คันน่าจะเท่าๆกับจิมมี่นะ แต่ว่าน้ำหนักหนักกว่าเยอะนะฮะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับ นี่ด้านหลังแล้ว Earth Camper ฉบับกลางแล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านในเราก็เห็นตั้งแต่การผลิตเริ่มต้นมาเลย จนแบบเป็นแบบตัว เทรลเลอร์ที่ยังไม่ได้กางนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากางแล้วจะเป็นไงตอนนี้จีก็อยู่กับพี่จอนนะคะ
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายผลิตของตัว Earth Camper นี่ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่จอนช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะ trailer tour <laughs> สั้นๆละกันนะคะ
ได้ครับ โอเคครับผมได้ครับผม
ที่เราเห็นนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้กางก็คือจิว่ามันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่มากแต่พอกางออกมานี่คือบ้านดีๆหนึ่งหลังนี่เองเลยนะคะทุกคน คร่าวๆเนี่ยในรถเนี้ยค่ะมีระบบอะไรบ้าง
ครับของตัวภายนอกนะครับที่เราสามารถเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับก็คือว่าเรามีตัวชุดแท้งขนาด 40 ลิตรให้ทั้งหมด 2 แท้งก็คือเป็นตัว 80 ลิตรด้านใต้ตัวแชสซีเราซึ่งของตัวแท้งเนี่ยคือเราก็จะมีการ running ตัวสายน้ำที่ออกมาเป็นตัว ก๊อกน้ำแล้วก็มีถึงการติดตั้งตัวปั๊มน้ำที่สามารถสูบน้ำจากตัวแท้งออกมาได้ไหมส่วนของตัวด้านข้างของทางฝั่งซ้ายครับก็คือเราจะมีตัวชุดตู้เย็น ที่สามารถสไลด์ออกมาได้เลย
ว้าว
ตัว camper นี้ที่ตู้เย็นเราให้ก็จะเป็นตัวตู้เย็นขนาด 96 ลิตรที่เป็นของตัวตา ARB เหมือนกันที่เราให้ครับผม
96 ลิตรนะคะทุกคน อันนี้สองฝั่งนี้คือเป็นแค่แยกกันเฉยๆนะคะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับแค่แยกกันเฉยๆครับด้านในตู้เย็น
เป็นถึงระบบ freeze เลยไหมคะตู้เย็น
ตู้เย็นนี้สามารถปรับอุณหภูมิให้ที่ติดลบได้เลยก็คือเราสามารถแช่พวกอาหารสดได้เหมือนกันครับผม
โอ้ โห ก็คือครบอะทุกคน นอกจากนี้น่าจะอย่างนี้ก็ต้องมีครัวด้วยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับผม ก็ของตัวชุดครัวก็จะอยู่ที่ตัวซ้ายมือของตัวรถเหมือนกัน เราสามารถเปิดตัว swing door ขึ้นมาได้แล้วก็สไลด์ออกมาได้เลย
Slide Kitchen นะคะนี่เป็นตัว
ครับผม
slide kitchen ตรงนี้นี่เห็นอยู่นี่คือเป็นเตาแน่เลยใช่ไหมอันนี้คือเอาออกยังไงเอ่ย
ครับ ของตัวเตาเราปลดล็อกจากด้านในก่อนครับ เพื่อเป็นระบบ safety เพื่อไม่ให้มันสวิง
ปลดล็อก
แล้วหลุดออกมาครับ
แล้วก็เปิดออกมา
ก็เปิดมาเป็นตัวชุดเตาชุดครัว
ว้าว
เตาไฟทั้งหมด3ขนาดได้เลยครับ รวมถึงตัวนี้เราถ้าเราต่อตัวสายน้ำเข้ากับตัวก๊อกน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวซิงค์น้ำได้เหมือนกัน
เป็นซิงค์ได้เลย แล้วแก๊สนี่คือต้องเราต้องเป็นติดเอาแก๊สแบบประเภทไหนมาติดมันติดแยกเหรอคะใช่ไหมคะ
จะเป็นตัว portable gas ครับผมที่เราจะเป็นตัวถังแก๊สขนาดเล็กที่สามารถใส่แล้วก็ล็อกกับตัวแชสซีได้ไหมครับ
portable แล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นช่องอเนกประสงค์
ตรงนี้จะเป็นแค่กล่องช่องเก็บของอเนกประสงค์เฉยๆครับ
วัสดุคือดีมากนะคะทุกคนคือทุกอย่างมีความ safety ตรงที่ว่าถ้าเราเปิดมาอย่างที่บอกมันจะไม่ไหลกระเด็นออกมานะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกสลักตรงนี้นะเพื่อกดแล้วก็แบบค่อยดึงออกมา
ครับผม ครับ
เพราะเมื่อกี้ตอนแรกสีก็เล่นๆอยู่แล้วก็เออทำไมเอาไม่ออกอะไรอย่างนี้
ครับผม
เพราะว่ามันต้องมีความปลอดภัย safety ตรงนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออันนี้ครัวตู้เย็นระบบน้ำไฟนะคะ ที่เราเห็นด้านนี้ด้านข้างรถนะคะ
ครับผม ของตรงโซนด้านในตรงนี้จะเป็นโซนที่เรากางเต็นท์ออกมาแล้วจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราจะสามารถ ทำกิจกรรมอะไรก็ได้รวมถึงตัวนี้ถ้าเรากางตัว under bed drawer หรือตัวลิ้นชักใต้เตียงออกมานะครับ
โอ้โห
ตัวนี้ก็คือกางมาเป็นตัวโต๊ะกินข้าวได้เลยเหมือนกัน
โอ้แล้วก็เก้าอี้นั่งสองข้าง
ใช่ครับเก้าอี้ก็คือสามารถนั่งกินข้าวได้เลย
โอ้ย นี่ ทุกคนคะเราก็ยังแบบเป็นลิ้นชักเก็บของ
ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของได้อีก
ตรงนี้ก็เป็น bed เนอะเป็นแบบ bedroom ไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีพัดลมระบบพัดลมระบบไฟอะไรให้เรียบร้อยตะคงตะข่าย
ครับผม ความจริงตอนนี้แอร์มันเป็นตัว accessory เสริมที่เราสามารถเสริมเพิ่มได้อีกทีหนึ่งแต่ว่าระบบเนี้ยคือของทางฝั่งออสเตรเลียเขาจะใช้เป็นระบบเรียกว่าตัวฮีเตอร์
อ่า
แต่ตัวฮีเตอร์ก็สามารถปรับอุณหภูมิทั้งเป็นความร้อนและความเย็นได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้ทำผลิตแล้วก็ fitting ในโรงงานเราเองครับผม
ค่ะแล้วตัวไฟนี้ควบคุมอะไรบ้างคะเพราะว่าแผงเยอะมากแบบดูมีปุ่มไหนควบคุมเลย
ครับ ครับตัวไฟ panel เนี่ยคือถ้าเราสามารถดูตรงนี้มีตัวสายชาร์จ USB เนาะเป็น USB Type C แล้วก็สายชาร์จ
ค่ะ
USB ปกติ ซึ่งตัวนี้เรามีให้ทั้งหมด 4 จุดก็คือมีตำแหน่งที่ panel ตัวนี้ แล้วก็ตรงข้างเตียงอีกทั้งหมด 3 จุด
3 จุด
ครับผมส่วนไฟตรงนี้คือเราเอาไว้ใช้ควบคุมไฟที่เปิดปิดใน cabin
Cabin
ครับผมแล้วก็เป็นไฟของตัวเต็นท์ light ไฟตัวเต็นท์ light คือเป็นตรงนี้ครับ
อ๋อเป็นอันนี้ก็เป็น
ที่เปิด
touch เหรอคะ
ใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสอย่างเดียวในการเปิดปิดครับผม
อ๋อแต่ต้องเปิดสวิตช์นี้ก่อนเพื่อให้ไฟเข้าเฉพาะตัวนี้
ต้องมาเปิดเพื่อให้ไฟมันเลี้ยงเข้ามาก่อน ครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นไฟที่เราใช้กับตัว cabin ก็คือถ้าเป็นตอนช่วงตอนคืนเนี่ยก็คือเปิดไฟตัวนี้เพื่อช่วยให้ความสว่าง
สว่าง
ครับผม
และตัวนี้นะคะเป็น control สำหรับ
ตัวนี้จะเป็นตัว control ก็เอาไว้ดูstatus เรื่องของตัวการชาร์จแบตการชาร์จไฟรวมถึงการชาร์จแสงไฟโซล่าที่วิ่งเข้าแบตเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งระบบไฟของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟทั้งหมด 3 ทาง คือเราสามารถต่อตรงจากตัวรถได้ เป็นระบบไฟที่มาจากทางแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นระบบไฟที่มาจากการชาร์จโซลาร์เซลล์
อ๋อนั่นแสดงว่าถ้าเราต่อเทเลอร์เข้ากับรถก็คือหนึ่งแล้วก็คือจะได้ระบบไฟจากตัวรถใช่ไหมคะแล้วก็สามารถ
ครับผม ใช่ครับ
มีแผงโซลาร์เซลล์ทางด้านบนนะคะเพื่อชาร์จระบบไฟให้กับตัว
มีแผงโซลาร์เซลล์ให้เหมือนกัน
จะเรียกเขาว่า
ตัวแบตเตอรี่ได้เหมือนกัน
เทเลอร์อะไรอย่างเงี้ยคือได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็คือจะเข้าตัวแบตเตอรี่ของตัวเทเลอร์นะคะทุกคนคือเหมือนรถบ้านเลยค่ะที่ทุกคนเคยเห็นแต่ว่าเป็นฉบับที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ compact กว่าแล้วเหมาะกับคนที่ชอบสไตล์ camping ชอบแงะชอบงัดชอบแกะอะไรอย่างงี้มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งที่มันแบบครบมากเลยนะคะตัวนี้สามารถเปิดได้
เปิดได้เหมือนกันครับ
รับลมรับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็น
ใช่ครับ ตัวนี้ความจริงมันจะเป็นระบบตอนที่ถ้าเกิดเราปิดตัวเต็นท์เนี่ยเราสามารถเป็นทางเข้าประตูโดยที่เราไม่จำเป็นต้องกางเต็นท์
อ๋อ
เต็ม ก็คือตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นตัวประตูที่สามารถเปิดเข้าได้ แต่ว่าเราสามารถเปิดให้มันกางออกไปเป็นเหมือนเปิดรับแสงได้เหมือนกัน
อ่า
เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
โอ้อันนี้คือสบายนะคะแบบว่านั่งดูอะไรได้เลยนะคะทุกคน
ทะลุ
คือดีมากอ่ะคือถ้าเกิดไม่ได้เปิดตรงนี้นะก็คือสมมติถ้าเราไม่มีห้องเสริมตรงนี้นะคะก็สามารถทำเป็นประตูแล้วก็เข้ามานอน
ใช่ครับ
ได้เลยโอ้ยต้องขอบคุณมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งแบบ
ก็คือ
สิ่งที่เป็นนวัตกรรมของการ camping ที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน
ครับผมขอบคุณนะครับ
สำหรับคนที่แบบชอบแบบ adventure แล้วก็ชอบสไตล์ camping สิว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่ดีมากๆดูทุกคนมันมี awning นะ
ใช่
มาแบบ
ไม่ได้พูดถึงไปแต่ว่ามันกางโชว์ให้อยู่ครับผม
อันนี้เป็น awning แบบครึ่งครึ่งคันนะคะใช่ไหม
ใช่ครับเป็น awning ครึ่งคันเลยครับ
ก็มาด้วยกันในระบบไม่ต้องซื้อ option เสริมถูกไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้มาด้วยกันกับตัวเริ่มต้นของตัวสินค้านี้เลยครับ
ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดใครอยากได้รอติดตามเลยเร็วๆนี้ใช่ไหมคะในประเทศไทย
ครับผม ทางทีม sales marketing กำลังจะดูเรื่องของตลาดของทางประเทศไทยอยู่เพราะปกติคือ Product ตัวนี้เราใช้ในการ เปิดตัวแล้วก็ขายไปแล้วที่ประเทศออสเตรเลียครับผมเป็นหลักที่ปกติเขามีกลุ่มคนที่เล่น product รุ่นแบบนี้อยู่แล้ว แต่ที่ไทยเดี๋ยวช่วงนี้ก็เหมือนทางทีม marketing เห็นว่ามันกำลังมีการบูมเกิดขึ้นเรื่องของการตั้งแคมป์แล้วก็มีโดยที่บริษัทเราจะผลิตพวกสิ่งของที่เกี่ยวกับการออฟโรดการ camping การที่เป็นแบบอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสินค้าที่เราอยากจะ ลองมาทำการตลาดในไทยดูครับผม
รอติดตามเลยค่ะว่าในไทยเราจะได้ใช้ไหม ถ้ามีใครใช้เดี๋ยวจะไปขอเขารีวิว <laughs> นี่แค่ EP 2 ของปรีชาช่างนะคะ ทุกคนก็พามาบุกโรงงาน ARB แล้วก็มาดูของที่แบบนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว นี่ลดมาตรฐานไม่ได้แล้วนะใน EP ต่อไปอ่ะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนมันแบบ มันสุดมากอ่ะ เออ คือมันเป็นสิ่งที่สิว่าถ้า มีแบบความสามารถในการซื้อสิว่ามันตอบโจทย์มากๆนะคะ มันสบาย ลากไปในป่า ไปนอน ไปเลยได้หลายวันเลยไม่มีเบื่อนะคะ ซื้อแอร์เพิ่มไปก็ สุขใจแล้วทุกคน
ดีใจมากจริงๆได้ทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับผมที่นอกจากการไปเที่ยวนะฮะก็คือการบุกไปหาแหล่งของแต่ละอย่างนะครับแล้วครั้งนี้เรามาบุกของโรงงาน ARB เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับปรีชาช่าง EP ที่ 2 นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย